สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมจ่อส่งครม. 9 มิถุนายนอนุมัติจ่ายเงินชาวไร่อ้อยคาดชาวไร่อ้อย 200,000 รายรับเงินช่วยเหลือกลางเดือนมิถุนายน 63 นี้นะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมดันงบกว่าหมื่นล้านเข้าครม. 9 มิถุนายนนี้หวังช่วยปัจจัยการผลิต อ้อยปี 2562/63 ให้ชาวไร่อ้อยกว่า 200,000 รายนะครับ นายกอบไซ สังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ปี 2562/63 กรอบวงเงินรวม 12,231 ล้านบาท ว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะสามารถนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้หลังจากที่กระทรวงการคลังได้เห็นชอบอัตราการจ่ายเงินตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอแล้วโดยรอเพียงความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณเพื่อประกอบการนำเสนอกับครม.เท่านั้น ทั้งนี้เม็ดเงินดังกล่าวจะมีส่วนสำคัญในการเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีอยู่ในระบบกว่า 200,000 รายทั่วประเทศ เพราะราคาอ้อยปี 2562/63 ราคาขั้นต้นค่อนข้างต่ำ อยู่ที่เฉลี่ยเพียงตันละ750 บาทที่ความหวานเฉลี่ยที่ 10 CCS เท่านั้น อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยหลังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยที่ผ่านมากระทรวง เองก็พยายามเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะครับ นายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.กล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้มีการหารือในครม.ถึงกรอบวงเงินช่วยเหลือดังกล่าวแต่ทางสำนักงบประมาณ ได้มีความเห็นถึงวงเงินที่ต่างไปจากกระทรวงอุตสาหกรรมจึงมอบหมายให้มาหารือร่วมกันและมอบให้กระทรวง การคลังเคาะอัตราการจ่ายเงินดังกล่าวนะครับที่ล่าช้า เพราะว่า อยู่ที่สำนักงบประมาณนะครับมีความเห็นแย้งเห็นต่างจากกระทรวงอุตสาหกรรม ถึงกรอบวงเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ จึงได้หารือกันใหม่นะครับทีนี้กระทรวง งบประมาณนะครับสำนักงบประมาณก็ได้เห็นชอบในกรอบวงเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่การผลักดันเข้าสู่ครม.ให้อนุมัติเบิกจ่ายเท่านั้นนะครับเมื่อครม.อนุมัติแล้วนะครับก็จะ ส่งเรื่องให้กับธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทันทีนะครับใจเย็นๆนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้แน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีล่าสุดกระทรวงการคลังได้ทำหนังสือตอบกลับมาโดยเห็นชอบอัตราการจ่ายเงินตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอคือจ่ายให้ชาวไร่อ้อยวงเงินรวม 10,000 ล้านบาทแบ่งเป็น 6.5 พันล้านบาทจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยทุกรายที่ส่ง อ้อยกับโรงงานน้ำตาลที่ตันละ 85 บาทโดยไม่ เกินรายละ 5,000 ตันเพื่อเป็นปัจจัยการผลิตและวงเงิน 3.5 พันล้านบาทสำหรับให้ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานตันละ 92 บาทเพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ 2.5 PM นะครับส่วนวงเงิน231 ล้านบาทเป็นค่าบริหารและอัตราดอกเบี้ย จ่ายนะครับ วันที่ 9 มิถุนายนนี้ คงจะต้องขึ้นอยู่กับทางสำนักงบเป็นสำคัญนะครับ หากเข้าครม.ได้ก็จะสามารถนำมตินี้เสนอไปยังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เพื่อเริ่มจ่ายเงินให้กับชาวไร่อ้อยได้ในทันทีนะครับ สำหรับ ชาวไร่อ้อยนะครับก็จะ มีสิทธิ์ได้รับเงิน ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับ การช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะครับ ชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศต่างรอคอยเม็ดเงินดังกล่าวหวังจะได้ข้อยุติโดยเร็วเพราะที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างล่าช้า เข้าใจด้วยกับผลกระทบโควิดที่ทำให้โครงการต่างๆที่ต้องใช้งบประมาณดำเนินการมีจำนวน มากซึ่งล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมได้แจ้งมาขอให้ชาวไร่อ้อยรอหลังวันที่ 9 มิถุนายนนี้เงินดังกล่าวจะมีความชัดเจนจากนั้น จะโอนเข้าบัญชีให้ชาวไร่อ้อยได้ทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ